กรุงเทพมหานคร วุ่นวายจริงๆเลยกับผู้ว่ากรุงเทพเนี่ยนะ นะ มาอีกแล้วครับโพมาอีกแล้วนิด้าโพมากันสองโพเลยตอนนี้นิด้าโพสวนดุสิตโพ บอกว่าชัชชาตินี่ขึ้นอันดับหนึ่งพุ่งปี๊ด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  นะ คะแนนไปโอ้สี่สิบเปอร์เซ็นต์ กินขาดชนะขาดแบบไม่เหลือทิ้งฝุ่นเลย นะถึงแม้ว่าจะเอาคะแนนของอัศวินมารวมกับสกลที สกลทีก็ได้ สิบเปอร์เซ็นต์ อัศวินก็ได้ สิบเปอร์เซ็นต์ ก็ยังแพ้ชัชชาติอยู่ดีโอ้โห เอา อย่างนี้ไม่ต้องเลือกตั้งหรอกแต่งตั้งชัชชาติเป็นผู้ว่าเลย <laughs> เอาตามโพลนี่แหละเราไม่ต้องมีเลือกตั้งหรอกนะ เอาจริงไหมล่ะ ถ้าว่ากันตามจริงอะ ถ้าว่ามันจะแบบแหมโพลแม่นเหลือเกินโพลสำรวจโพลเราแต่งตั้งผู้ว่าจากการสำรวจเลยดีกว่า เอาไหม วันนี้โพลสวนดุสิตโพลสวนดุสิตโพลนิด้า โอ้โหเอาไปเลยห้าโพล นะสมมุติมีการสำรวจห้าโพลสมมุติชัชชาติได้อันดับหนึ่งทั้งห้าอันก็เอาชัชชาติเป็นนายกไปเลย ชัชชาติเป็น ผู้ว่าไปเลยไม่ต้องมีเลือกตั้ง นะ ดีไหม เห็นอวยกันจังเลย <laughs> เออไม่ต้องเลือกหรอกเสียเวลาเสียงบประมาณ นะครับเราแต่งตั้งผู้ว่าจากโพลไปเลยดีไหม ฮะชนะขนาดนี้มึงกินขาดขนาดนี้มึงไม่ต้องเลือกหรอก มึงได้สี่สิบเปอร์เซ็นต์แล้วว่ะใครจะไปสู้ได้อ่ะ ทำไมอ่ะ เออ เอาเลยเอาเลยเอาชนะไปเลยเป็นเป็นผู้ว่าไปเลย นะ เออ จะไปเลือกตั้งไงเสียเวลาคนกทมใช่ไหมคนก็ต้องต้องเสียเวลาไปเลือกตั้งอ่ะไปเสียเวลาไปหย่อนบัตรแล้วถ้าเปิด <coughs> ผลก็เป็นตามโพลอย่างนั้นแหละ ก็เลือกกันมาตามโพลแล้วอ่ะ อะ โอ้ใช่ไหม เออหรือไม่แน่หรือว่าคนแบบเอ้ยอาจจะแบบว่าอะไรอ่ะ อาจจะนิ่งนอนใจชะล่าใจอ่าชัชชาติได้เป็นแน่เว้ยกูไม่ไปเลือกแล้วกูขี้เกียจ ยังไงคนก็ได้เลือกคุณชัชชาติก็ได้เป็นไหม ปรากฏว่าเผลอๆไปอ้าวคนไม่เลือกชัชชาติ <laughs> เออ หักปากกาเซียนนะหักหักโพเลยเห็นไหม บอกโพคว่ำโพหงายขมำเลย ใช่ไหม แอดมินว่าไอ้โพโพเหล่านี้มันชี้นำ นะครับให้คนได้ตัดสินใจให้คนได้ลุ้นเองเหอะไม่งั้นมันก็อย่างเงี้ยแหละมันชี้นำอ่ะใช่ไหมอ่ะ เออ ชี้นำขนาดเนี้ยบอกชัชชาติได้เป็นผู้ว่าแน่ อ่ะคนก็ต้องไปเลือกชัชชาติดิใช่ไหม ฮะ ใช่ไหม เออคือถ้ามีไม่มีโพลเนี่ยมันก็แบบเออยังพอแบบ นะคะแนนมันจะบริสุทธิ์ไง คะแนนมันจะเป็นแบบ เออเลือกใครเลือกมันอ่ะไม่ต้องเป็นแบบว่ากังวลว่าต้องต้องเทคะแนนให้ใครอะไรยังไงคะแนนกรุงเทพมันจะได้เป็นบริสุทธิ์จริงๆอ่ะ เออ เดี๋ยวก็เปิดโพลมาเดี๋ยวก็เปิดโพลมา เดี๋ยวพอไม่เป็นผลตามโพลเดี๋ยวก็หาว่าโกงกันอีกใช่ไหม เออฉะนั้นไอ้โพลแบบเนี้ยโพลก่อนเลือกตั้งเนี่ยไอ้มันว่ามันแบบ นะ มันไม่ไม่ไม่ค่อยไม่ค่อยที่จะทำมีประโยชน์เท่าไหร่หรอก นะ เออ มันทำมาเพื่อเป็นแบบว่า โฆษณาชวนเชื่อ นะ ใช่ไหม เออโอ้โหคะแนนนำลิ่วนำโด่งชนะแน่ชนะขาดลอยมันโฆษณาชวนเชื่อ เออ ค่อยเปิดผลหลังโพลหลังสอบหลัง เลือกตั้งดีกว่าหรือก็ไม่ต้องไม่ต้องทำเลยหรอกโพลอะนะ ถ้ามันงั้นก็เอาแต่งตั้งผู้ว่าจากโพลไปเลย นะชนะกันขนาดนี้แล้วถล่มทลายกันขนาดนี้แล้วใช่ไหม เดี๋ยวเลือกตั้งอ่ะเลือกตั้งเดี๋ยวมีมาโพลอีก นะเดี๋ยวก็โพลเดี๋ยวก็ลุงตู่ก็แพ้เดี๋ยวพอลุงตู่ชนะก็หาว่าโกงอีกทำไมไม่เป็นตามโพล <laughs> อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งกด ซับสไครบ์ กันด้วยนะครับ